กราบสวัสดี นะครับแฟนเพจทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์นะฮะ เข้าไลฟ์ช้านิดนึงนะครับไม่ว่ากันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ระหว่างที่ผมไปเตะฟุตบอล ผมก็บอกว่าโอเค ใครที่นัดที่จะเอาพระเครื่องมาให้ผมก็ให้ไปที่สนามฟุตบอล เรียบร้อยครับ ใส่ถุงอเมซอนมาเลย1ถุง เป็นเมื่อว่าอเมซอนถุงนี้เท่าไหร่ เรามาทายกันว่าอเมซอนถุงนี้เท่าไหร่ เนี่ยนะถุงนี้เท่าไหร่ นี่ นะครับ ไม่มีพระเลี่ยมทองเลย มาทายกันขำๆว่าอเมซอนถุงนี้ผมโดนไปเท่าไหร่ ใครทายใกล้เคียง นะครับเดี๋ยวมีพระแจกให้ทายภายใน1นาที นะจับเวลา1นาที
เขาลงเยอะเลย
ใครมาก่อนก็โชคดี1นาที
เอาตัวเลขที่ใกล้สุด
ใกล้สุดว่าอเมซอนถุงเนี้ย ถ้าอันเนี้ยเป็นพระบ้านคุณน่ะขอถาดโล่งๆใบหนึ่งแอดมินพระเก่ายังอยู่พระใหม่มาอีกแล้ว ถาดโล่งๆใบหนึ่ง นี่ครับ นี่อเมซอนถุงนี้ผมโดนไปเท่าไหร่
เขียน
นะเอาปากกาเมจิมาเดี๋ยวพี่เขียนติดหลังถุงเลย นี่เดี๋ยวผมเขียนติดหลังถุงไว้แป๊บหนึ่งนะครับ
น่าจะ200,000
อเมซอนถุงนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน นะ นี่อเมซอนถุงนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เท่าไหร่ครับ 140,000 150,000เดี๋ยวรอนาฬิกาดังนะครับเดี๋ยวผมเทให้ดูนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเทให้ดู นาฬิกาดังแล้วอเมซอนถุงเดียวเนี่ยนะครับเท่าไหร่แอดมินใส่ไข่ปลาก่อน650,000 35,000 350,000 120,000โอ้ พระที่ไม่มีเลี่ยมทองเนี่ยนะครับ โอ้โห ไม่มีเลี่ยมทองเลยสักองค์อยู่ในนี้ ไม่มีเลี่ยมทองเลยสักองค์ ตัวเลขที่ถูกก็คือ แมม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  นี่ครับ ตัวเลขที่ผมโดนมาในวันนี้ มีคนตอบ 350,000 ใช่ไหมพี่อันนี่หรือเอมมี่อะไรสักอย่าง 350,000นะพี่อนุหรืออันนี่อะไรสักอย่างที่ภาษาอังกฤษอะ อะไร
พี่อุ้มเหรอ
ใช่ปะล่ะ 350,000 บาทเดี๋ยวเทก่อนเดี๋ยวมีอะไรติดอยู่
ก้อนไข่ปลาเลย
ครับ ถ้ามีพระแบบนี้อยู่ในบ้านคุณ คุณจะมีตัง 350,000 ใช้ เนี่ยคุณจะมีตัง 350,000 บาทใช้ 350,000 บาท ที่ผม โดนมา จะ คุ้มค่าไหม จะคุ้มค่าไหมอ่ะเรามาดูกัน ว่า 350,000 บาทมีอะไรมั่ง ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ แกะแบบบ้านๆชาวบ้านชาวบ้านเลย นี่พระขัน นะ เขาควาย นี่นะ เขาบอกว่าเขาควายที่ใช้เอามาทำพระขันต้องเป็นเขาควายถูกฟ้าผ่าตาย พี่อำนวยไม่ใช่พี่อมวยอำนวย แม่แอดมินผมก็อ่านเก่งเนี่ยจากผู้ชายเปลี่ยนเป็นผู้หญิงเลยอำนวย
ก็มันขึ้นแป๊บเดียวมันขึ้นตัดหายไปเลย
นี่สปภ.พร้อม พระขัน
มีสองคนนะให้เขาใส่ที่บอกเลย พี่อ้ำกับพี่
ทัก inbox มา
เอาหวย เอา
นี่
พี่อุ้มอุ้มอ้ำเลย
เจ้าของเพิ่งใส่ตลับเงินมาเลย นี่บอกนี่ ตั้งแต่ดูไลฟ์ ของผม ก็ อยาก ชื่นชอบเพราะชมบางปลา ก็ใส่ตลับมา แน่นอนใส่มาผมก็ต้องขอซื้อเพราะผมก็ชื่นชอบเหมือนกัน ปิดตาคือพระที่ผมได้มาวันนี้ล้วนเป็นพระในตำนาน นะครับเป็นพระโด่งดังในตำนานสร้างประสบการณ์ นะไว้จนมั่นใจได้ นี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันพื้นๆว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมครับว่าแต่ละบ้านเนี่ย พระที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะมีอะไรกันบ้าง พระบ้านนะครับ คือต้องบอกก่อนครับว่าพระสนามอ่ะ คุณไม่สามารถจะเห็นพระแบบนี้ในสนามพระเครื่องณเวลานี้แน่นอน เพราะนี่เป็นพระเก่าที่เดินในสนามจะไม่เจอ ปกโพสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์ นี่เจ้าคุณสุพจน์วัดสุทัศน์ปกโพ ส่องเนื้อไปปั๊บ พวกเรารู้กันดีครับ ว่าเนื้อสายวรคังเป็นเยี่ยงไร เห็นไหมพอมีสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์บ้านเดียวกันแน่นอนจะไม่มีองค์เดียวครับ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาไปทำบุญมาในวาระนั้นเขาจะไม่มีพระองค์เดียว เห็นไหมครับ นี่สมเด็จเจ้าคุณสุพจน์ วัดสุทัศน์เห็นไหมถ้าเขาทำบุญมาจะไม่มีองค์เดียว สมเด็จพ่อแดง วัดเขามาได้อิฐ ปากคำหลวงพ่ออุตตมะ นะ บางครั้งอ่ะเราก็คิดว่ามีแต่พระแพงๆจึงจะคุ้ม ไม่ต้องเป็นพระแพงหรอกครับเป็นพระแท้เนี่ยรวมๆกันก็เดี๋ยวมาดูกัน เห็นป่ะพอเขามีสมเด็จเกี่ยวกับสายวัดระฆังรูปหล่อ ของสายวัดระฆังก็ต้องมี เห็นไหมครับ หลวงพ่อเดิม นี่นางกวักหลวงพ่อเดิมจะมีพระหลวงพ่อเดิมอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน พอสุด ก็ผมบอกแล้วว่าพระบล็อกเนี้ย นะมีแทบทุกบ้านครับ ทำไมนะทำไมเราไป พระตามบ้านน่ะจึงมักจะมีเหรียญเนี้ยอยู่ตามบ้าน แปลกไหม ทำไมบล็อกที่ชาวบ้านเขามีกันเนี่ย จึงมักเป็นบล็อกนี้ พอสด อันนี้ บางเลนนครปฐมปี15นะปีใกล้เคียงกันก็มีอยู่ในบ้านเดียวกันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว เฮ้ยอันนี้เก่าอ่ะ หยิบมาปุ๊บเนี่ยทิ่มตาเลยเนื้อนี่เป็นเนื้อเดียวกับ ประมาณ ซุ้มกอ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับประมาณพระซุ้มกอ อันนี้เก่าอันนี้เก่า อันนี้เก่าครับอันนี้เนื้อเดียวกับพระซุ้มกอเนี่ย มีทุกบ้านผมจะบอกเลย ดูซิมีอะไรมาอีก จะคุ้มไหม 350,000 เนี่ย แหนบหลวงพ่อซุน แหนบหลวงพ่อซุนแต่อันนี้เป็นแนวตั้ง อันนี้ไม่ลงพศ เนี่ยแหนบหลวงพ่อซุนอันนี้ไม่ลงพศเพราะซุนแหลมสิงห์จันทบุรี อันนี้ไม่ลงพศ แต่เนื้องานของแหนบ ปี 2500 เศษ ใช่ไหมสุโขทัยใช่ไหม ถูกต้องพอเนื้อแบบเนี้ยเนี่ยเป็นเนื้อโซนนู้นแหละครับภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง ป่ามะม่วงสุโขทัยแท้ไหมแท้ไหมพี่หยกเขาน้อยคีรีวันแท้ไหมอันนี้แท้ดูง่ายแท้นับหนึ่ง พ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ นี่เหรียญหลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่ เขาจะมีทั้งยุคกลางยุคใหม่อยู่ด้วยกัน แม่ผมก็จะพยายามรีวิวให้ดูกันว่า 350,000 เนี่ยมันคุ้มไหมนี่ปู่ดีวัดเหนือ โอ้เจ้าชู้ต้องวัดเหนือเป็นเสือต้องวัดใต้ ท่ากระดานหลวงปู่ดีวัดเหนือไม่ค่อยเจอนานแล้ว พอกิ่งวัดโพเลี้ยว ครับ นี่แหละครับหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว นี่ ศิษย์เอกหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองที่ทำราหูแพงๆ เพราะคงซัมปะงาม นะครับ หน้าแปลกแต่แท้ นี่เป็นเหรียญแท้นะ เนี่ยนี่เป็นเหรียญแท้แต่น่าจะ ไม่ได้สร้างในวาระเดียวกัน นะอาบาก้าแบบนี้ก็ประมาณปี 2500 ขึ้นมา อันนี้แท้แน่นอน 1,000,000% แต่ต้องไปหาวาระการสร้างกันว่าสร้างปีไหน เป็นช่างแกะคนเดิมด้วย แต่แกะคนละปี เห็นไหมตัวตัดตรงยุคงานตรงยุค นี่ นะที่ผมบอกไงพระเก๊แกะบล็อกใหม่ไม่มีหรอกเป็นพระแท้นั่นแหละ แต่เขาสร้างย้อนยุควาระไหนก็ต้องไปดูเอา นี่สัมปังงาม ถามว่าอยู่ในบ้านอย่างนี้พระจะเก๊เหรอครับ ถูกไหม หลวงพ่ออะไรนี่เป็นตัวธรรม นี่เป็นภาษาลาว วัดคงคารามอ๋อไม่ใช่ลาวอันนี้มอญเลย อันนี้ไม่ใช่ตัวธรรมลาวอันนี้ตัวมอญ นี่พอมาเจอนี่ตัวนี้ตัวมอญตัวมอญนี่ไม่ใช่ลาว มอญ เห็นไหมเมื่อเรารู้อักขระที่ลงหลังเหรียญนี้เป็นมอญ นะครับ หาเหนียวไปให้โกแมนยู กระรับไม่ไหวแล้วครับ อันนี้ เหรียญ3รอบในหลวง ที่มีประสบการณ์ตำรวจโดนยิงไม่เข้ามีแบบตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดอันนี้3รอบในหลวง โอ้โห ครับ ตะกรุดอลูมิเนียมทาบอลถักเชือก
หาเหนียวไปให้โกแมนยู
นะครับ แอดมินอย่าหัวเราะครับผมคิดถึงอาจารย์วุฒิอยู่ เราจะไม่นะครับเราต้องมีสปิริตนะครับเราจะไม่พูด
2-0ว่ายากแล้วนะ
ถึงแมนยูกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะครับ
5-0
ถ้าสิ่งเดียวที่ผมจะขอได้คือขออย่าเพิ่งไล่โอเล่กุนนาโซชาออก นะครับ นี่ อ้าวนะในยุคนั้น เพื่อนๆครับ ไม่รู้เลยครับหลวงพ่อแจกปีอะไรผมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่ถามท่านท่านก็บอกท่าน ไม่รู้ให้เอาไปใช้เฉยๆ3รอบตอกโค้ดเท่าไหร่เอาตอกและไม่ตอกไปคู่กันเลยไหม เนี่ย2องค์เนี่ยตอกและไม่ตอกเอาไปคู่กันเนี่ย 2,000 สวยทั้งคู่ ตอกและไม่ตอกเนี่ยเอาไปคู่กันเอา 2,000 บล็อกกระสาบครับบล็อกกระสาบตัวหนังสือจะเป็น ฟอนต์แท่งๆแบบนี้ เห็นไหมตัวหนังสือฟอนต์แท่งๆจะเป็นเหมือนกับเหรียญทรงผนวดเนี่ยแล้วก็เนี่ยห่วงจะหุดห่วงจะลี ตอกไม่ตอกคู่นี้เอา 2,000 ครับ คู่ละ 2,000 พ่อสุดแม่ ครับเดี๋ยวใครเป็นคนถาม พี่ชัยวุฒิก่อน ต้องถามพี่คือพี่ชัยวุฒิก็เป็นคนถามให้สิทธิ์คนถามก่อน พอสุด โอ้โหใครรู้ว่าตะกรุดพ่อแทนสุดติ่งกระดิ่งแมวใครที่รอตะกรุดพ่อแทนเตรียมเลยวันนี้ เตรียมเลยนะครับใครที่รอตะกรุดพ่อแทนวันนี้เตรียมเลย นะเดี๋ยวก็หายครับ ท่ากระดานวัดเหนือ นี่หลวงปู่ดีวัดเทวสังฆารามข้างหลังจะตอกยันนะอยากเจ้าชู้ต้องวัดเหนืออยากเป็นเสือต้องวัดใต้ สมเด็จพ่อแดง สมเด็จพ่อแดงเอา 6,000 สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ 6,000 บาทครับ นะเราจะไม่กล่าวถึงเรื่องฟุตบอลเมื่อคืนครับ
อาจารย์วุฒิยังไม่มาเลยค่ะ
นะ เราจะไม่กล่าวถึงฟุตบอลเมื่อคืนจนกว่าอาจารย์วุฒิจะมา6,000 บาทสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับใครอยากได้ก็พิมพ์ปิดไปต่อรองเท่าไหร่ก็ว่ามันนี่เห็นไหม หลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว
ตะกุดกูโตใช่ไหมนั่นดอกเด็กอะ
ผมเก่งภาษามือนะครับ ถ้าเป็นอันนี้โห องค์นี้เหมาะจะเป็นครูเลยนะของการดูครับ
ได้ไหม
โหนี่เนื้อจัด
ได้ไหม ได้ไหม
สวยอะ สวยเอางี้แล้วกันพี่พะเนา ตอนนี้สมเด็จเจ้าคุณสุพจน์เขาเล่นกันเป็นแล้วครับพอเล่นเป็นปุ๊บเนี่ยนะฮะสามารถจะเอามาแยกวัดระฆังแท้เก๊ได้นะ ตอนนี้ต้องบอกครับว่า โด่งดังมาก มีพุทธคุณเพราะเป็นผงสมเด็จโตที่สมเด็จโตลบไว้ในวัดระฆังเอามาทำอ่ะ เนื้อจึงเหมือนวัดระฆังมากถ้ากระดานวัดเหนือร้อยเนี่ยองค์เนี้ยนะผมบอกสมเด็จพระครูสุพจน์เนี่ยหรือสมเด็จอินโดจีนนะองค์เป็นหมื่นมาช้านานด้วย ผมบอกเลยที่ผม 350,000ไอ้บินทำบัญชีนะจะคุ้มไหมยังรีวิวพระไม่หมดกองเลย นี่ไม่เจอนานแล้ว นะหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว
กินน้ำ
นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว นี่ เหรียญฉลองพระศักดิ์ หลวงพ่อสุรินทร์ พ่อเต๋อันนี้หายากนะนี่ไม่เนี่ยพ่อเต๋อันนี้หายากครับเนื้อดิน จันลอยพ่อเต๋เนื้อดินอันนี้ไม่ค่อยได้เจอกันจริงๆนะผมจะบอกให้ จันลอยเนื้อดินพ่อเต๋นะครับ
บ้าบอจริงน้ำตาจะไหลไม่เคยเลย
นะฮะ ไม่หรอกครับเมื่อวานเขาเป็นการเขียนประวัติศาสตร์แดงเดือดใหม่
วันนี้พัก
อันนี้ทีเด็ด หมูตามครับหมูตามอันนี้ทีเด็ด วันพระไม่ได้มีคนเดียวเพราะ8ค่ำกับ15ค่ำใช่ครับ
ยาแก้ปวดหัว ของโซชาของโซชา
เนี่ยครับอันนี้ทีเด็ด ตะกรุดหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเนื้อเงินอีกหนึ่งดอกบ้านเดียวกว่าที่เคยได้เลยแต่ดอกนี้มีเชือก
ครับพี่
ใครได้หลวงพ่อรุ่ง เนื้อเงินดอกที่แล้วไป นะครับวันนี้เนี่ยเจ้าของเก็บดอกที่ถักเชือกไว้อันนี้คือลงหนังสือตรงตามตำราเป๊ะ
ดูง่ายเลยพี่
นี่เนี่ยที่เชือกถักแบบเนี้ยเนี่ยตรงตามตำราเป๊ะครับ นี่ก็ตามมาจนได้ อ้าว โอ้โห ตะกรุด หลวงพ่ออุตตมะ ไม่มีเส้นเดียวแน่นอนเนี่ยเห็นไหม ถ้าบ้านเดียวกันไม่มีเส้นเดียวแน่นอนนี่ เห็นไหมไหม นี่ ไหมยุคเก่า นะครับ โอ้โห อันไหนที่แบบว่า เนี่ยไม่เฟี้ยวฟ้าว เราก็จะยังไม่ present อันนี้ปู่บุญ ปู่ไข่มา นี่ นะครับปู่ไข่วัดเชิงเลน ตะกั่วถึงยุคไหมครับ พระหลวงปู่ไข่เนี่ยที่ทันตัวปู่ไข่เห็นไหมฮะว่าเนื้อตะกั่วเนี่ยมันยุคเดียวกับปิดตาวัดหนัง เนื้อตะกั่วเนี่ยมันแทบจะยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าเลย เห็นไหมฮะว่า ในบ้านบ้านหนึ่งเนี่ย นะฮะเขานะครับ จะมีพระแท้แทบทั้งนั้น แล้วพระแท้ที่เขามีในยุคเก่าเนี่ยเป็นพระอะไรบ้างอ่ะเนี่ยคุณก็พบกับสปภ.แหมพระเก่าๆเนี่ยนะหยิบมาปุ๊บเนี่ยขาขอบคุณครับพี่สมศักดิ์เนื้อเราจะรู้เลยว่านี่เนื้อพระยุคเดียวกับหลวงปู่บุญ ตะกรุดพ่อแทนครับพี่ช่างนุกเนี่ยเราหยิบมาปุ๊บเรารู้เลยเนี่ยว่าเป็นพระเนี่ยเนื้อเดียวกับปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนื้อแบบนี้เหมือนกับพ่อปานบางนมโคปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดเห็นไหม เราจะรู้อายุพระองค์นี้เลยว่าอยู่ในช่วงไหนพ่อบ้านเนี้ยพระเขาเป็นพระเก่าทั้งหมด แอดมินอันนี้แช่สเตคีนให้หน่อยครับพี่เดดวี่แบบเนี้ยสบายใจ แล้วผมบอกเลยไปหาเก็บกันเลย ทันหลวงปู่ไข่แน่นอน
ที่ไป
นะครับพี่เดดวี่ได้ไปนะครับมีอันเดียวด้วยแล้วก็ไม่ได้หาง่ายด้วย เห็นไหมฮะ ลงยาเนี่ยเรายังบอกมันมีสองยุคใช่ไหมถ้าคนดูเป็นก็เข้าใจเพราะมีสองยุค
คุกเลยเหรอพี่
ฮะ
คุกเลยเหรอ
ใส่ลงไปเลย ไม่แห่ อันนี้เนื้อคุกลักนะไม่ใช่ใบลาน พระเก่าๆนี่มันลึกซึ้งกินใจนี่เนื้อคุกลักนะให้รู้นะครับว่าพระแบบนี้ไม่ใช่เนื้อใบลานนะครับเป็นเนื้อผงคุกลัก แต่ผงคุกลักแบบนี้มันเป็นผงคุกลักประมาณ80ปี ถ้า100 กว่าปีมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงลักอ่ะถ้าไม่ถึง100 ปีเนี่ยมันจะยังเป็นดำๆแบบนี้อยู่ นะครับผมวันนี้พระเยอะผมอยากให้ก็ให้ตะกรุดหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือคือไฮไลท์คืนนี้ ไม่รู้ว่าไงของใคร
อันนี้ปลูกไข่นะคะ
นะปู่ไข่ ตะกรุดเงินด้วยนะ ย้ำตะกรุดเงิน แล้วดอกนี้คือสมบูรณ์ นะสมบูรณ์ไม่ว่านะครับที่พันเชือกแบบนี้ นะลูกศิษย์พ่อลุงเนี่ยเขาเคยเอาลงหนังสือไว้ จึงมีเชือกเนี่ยมันจึงกลายเป็นตะกรุดพ่อลุงที่เขาเรียกว่าตรงตามตำรา แม่ดอกนี้ยังไม่ได้ถ่ายภาพเลย เห็นไหมได้ถุงอเมซอนมาก็วางเชือกนี่ปาเข้าไปกี่ปีแล้วเนี่ย ตะกรุดเงินนะครับ เห็นไหมเงินโบราณเนี่ยเขากลับเป็นยางปีสีดำไปแล้ว โอ้โหตะกรุดหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือดอกนี้ แม่ มันจริงมันจังมันได้ใจ นะครับ อย่างน้อยๆผมก็มีข้าวโพดของเพื่อนผม เอามาปลอบใจผม นะครับ ครับนี่ ปู่ทวด เห็นไหมพิมพ์ซุ้มประตูเล็กเนี่ย ต้องเป็นพิมพ์ที่มีประสบการณ์ไงเขาจึงสร้างซ้ำกันเยอะ อันนี้เลขหนึ่ง วัดเอี่ยมวรนุช พี่สมชายบอกผมได้ลูก69มาพระเลยดึงดูดกันมา อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เนี่ยฮะอันเนี้ยเห็นไหมขนาดวัดเอี่ยมวรนุชเนี่ยยังสร้าง ซุ้มประตูเล็กเลย ชัดเจนไหม05ช้างให้สร้างวัดเอี่ยมก็สร้างพิมพ์นี้ แล้วใครนะบอกว่าปู่ทวด นะครับ รุ่นหนึ่งพิมพ์เล็กไม่มีการสร้างไม่มีการสร้างวัดเอี่ยมเขาจะล้อพิมพ์มาได้ไงจ๊ะ เหมือนกันเด้ นะครับ ความเชื่อมโยงเดียวกันอ่ะ อันนี้ผมเก็บไว้ทำวิจัย